กรุงเทพมหานครยังคงเดินหน้าจัดระเบียบแผงค้าขายอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งทางผู้อำนวยการรองผู้อำนวยการสำนักเทศกิจคุณสัจจะคนตรงนะครับก็ให้ข้อมูลกับทางผู้สื่อข่าวคือที่ผ่านมากรุงเทพมหานครจัดระเบียบไปหลายจุดถ้าไปดูเป้าแต่ละจุดนะครับคือขณะนี้เนี่ยจัดระเบียบไป
ค่ะ
21 เขต 40 จุดแล้วภายในปีกว่าๆคือภายในปี 2560 จะจัดระเบียบหาบเร่แผงลอยให้ได้ทั้งสิ้น 79 จุดนะครับสำหรับพื้นที่กรุงเทพมหานครที่จะยกเลิกแผงค้าจากนี้ต่อไปคือแผงค้าใต้สะพานพุทธและก็สะพานปกเกล้าซึ่งจะมีผู้ค้ารวม 358 รายอันนี้ยกเลิกทั้งหมดภายใน 16 มิถุนายนนี้
ค่ะ
ส่วนที่ปากคลองตลาดกรุงเทพจะยกเลิกการตั้งวางแผงค้าในช่วงกลางคืนทั้งหมดก็มีผู้ค้าอยู่โดยอยู่เดิมเนี่ยนะฮะ600 รายเลิก 1 กรกฎาคมนี้ส่วน 1 สิงหาคมนี้คือดีเดย์แล้วเป็นจุดสำคัญด้วยอย่างเช่นประตูน้ำก็จะมีผู้ค้า 61 รายแยกราชประสงค์ราชดำริ 318 รายแต่ที่สำคัญคือสีลมกับสยาม
โอ้โห ก็มีผู้ร้องเรียนจำนวนมากนะคะ เรื่องของผู้ค้าเยอะมากจนสัญจรไม่สะดวกค่ะ ผู้ค้าที่สีลม
ครับ
611 ราย สยามสแควร์นะคะ ผู้ค้าจำนวนมาก แล้วก็ขวางทางขึ้นรถไฟฟ้าเดินทางไปนู่นมานี่ ตอนนี้กทม.กำลังทำการจัดระเบียบพื้นที่จะเร่งยกเลิกแผงค้าให้หมด 1 สิงหาคมนี้อย่างที่คุณมนชัยบอกนะคะ ด้านหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่ากทม.กล่าวถึงการจัดระเบียบทางเท้า บอกว่าเป็นโครงการสำคัญที่อยากจะสร้างความสะดวกให้กับประชาชน จุดใดที่มีการจัดระเบียบเสร็จสิ้นแล้วกทม.จะดำเนินการดูแลต่อไปก็คือจับตาเลยค่ะไม่ให้มีการกลับเข้ามาค้าขายอีกนะคะ
ครับ จุดหนึ่งที่น่าก็ต้องจับตาที่สุดคือสยามสแควร์นี่แหละนะครับเพราะว่าเรื่องของทางเท้าเรื่องของถนนหนทางตรงนี้
ค่ะ
1 สิงหาคมนี้ถือว่าเป็นจุดวัดใจเหมือนกันนะครับ
เพราะบางคนเข้าใจว่าเป็นแหล่งช้อปปิ้งกลางเมืองไปแล้วนะคะสำหรับหาบเร่แผงลอย
ครับ